สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผม 0919398915 0639645239 วันนี้นะครับผมก็มารีวิวเสื้อสูบ spark นะครับผม จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผมก็ ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ที่ ใครทักมาครับถามว่าเสื้อสูบ 115i พร้อมลูกมีไหม มีอยู่นะครับผมแต่ว่าวันนั้นดูผิดนะครับผม ไม่รู้ดูไปเป็นตัว 110 spark Z ได้ยังไงนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผม แกะออกมานะครับผมก็เป็น 115 นะ 115i หรือ spark Nano นะครับผมก็ตัวนี้เป็นเสื้อเกรดพิเศษเลยนะครับผมแท้โรงงานเลยเกรดดีเลยนะครับผมนี่ ดูความเนียนครับผมของเนื้ออลูมิเนียมแล้วก็ ดูนะครับผมความ เนียนของคีบนะครับผมเกลียวน็อตนะครับแล้วก็ปลอกสูบนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นปลอกสูบเหล็กนะครับเพื่อนๆก็อันนี้จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผมลูกค้าสั่งทำลูก53ไว้นะครับผมก็ เสื้อสูบทางร้านอ่ะมีสต็อกเป็นโกดังเลยนะครับผมแต่ว่าไปดูผิดเป็น spark Z นะครับผมของ spark Z ก็มีนะเสื้อสูบอ่ะนะครับผมแต่เนี้ยของ 115i spark Nano นะครับเดี๋ยวคว้านลูก53ปาดหัวหลบวาล์วให้นะครับผมแล้วก็ จัดส่งให้นะครับผมพรุ่งนี้อันนี้ก็เป็นเสื้อเกรดดีเลยนะลูกเดิมก็มีนะครับผมเสื้อเดิมลูกเดิมก็มีแต่ส่วนมากนะที่สั่งกันมาจะเป็นลูก53 54กันซะส่วนใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวคว้านปาดหลบวาล์วให้เสร็จเรียบร้อยเลยไปถึงก็ใส่ได้เลยนะครับผมเสื้อสูบที่ร้านนะครับมีเกือบทุกรุ่นเลยนะเกือบทุกรุ่นเลย มีเกือบทุกรุ่นเลยนะเป็น4จังหวะนะครับผมส่วนเสื้อ2จังหวะเนี่ยมีเป็นบางรุ่นนะครับผมเพราะว่าส่วนมากเสื้อ2จังหวะเนี่ยจะส่งมาตีปอกคว้านกันได้แต่เสื้อ4จังหวะเนี่ย นะส่วนมากจะเป็นรถใช้งานออกทริปกันทุกวันจะไม่มีเวลาที่จะ ส่งมานะครับส่งมาทำส่งไปส่งกลับก็ ถ้าอยู่ไกลก็2วันแล้วส่งมานะครับส่งกลับอีก2วัน นะครับทำอีกวันหนึ่ง5วัน6วันพอดีนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็มีแบบซื้อขาดเลยนะครับผมไปถึงก็ถอดของเดิมเก็บไว้นะตัวนี้ใช้กับวาล์วเดิมได้ลืมบอกใช้กับวาล์วเดิมก้านเดิมชักเดิมได้ นะครับผมก็ เป็น 115i spark Nano ครับผม spark Z ก็มีนะครับผมเวฟเนี่ยมีทุกรุ่นเลยนะครับเวฟคลิกดีมสกูปปี้ไอคอนโซนิกสั่งทำได้หมดนะครับอันนี้ก็ใช้กับวาล์วเดิมนะเป็นสเปคดันโลสเปคแบบใช้วาล์วเดิมเบ้าฝาเดิมเลยใช้ฝาเดิมเลยเปลี่ยน cam ตัวเดียวกับลูกสูบเป็นชุด up CC เพิ่มขึ้นมานะครับก็ตัวนี้ก็เป็นลูกเดิมของใครสึกหรอนะครับผมไม่อยากที่จะตีปอกใหม่รอนานก็ไม่อยากรอคว้านก็ซื้อเสื้อลูกไปแล้วก็ประกอบใช้ได้เลยครับตัวนี้ ก็งานดีมากครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปคว้านแล้วก็จัดส่งให้นะครับสนใจก็สอบถามได้นะครับทักเข้ามาใน เพจ Facebook ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมีแอดมินนะครับคอยตอบ inbox ให้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ